กลิ่นเสียงหอมไปไกล ถึงเทพไทยและเท วา เป็นของพระศรัทธา เป็นของพระศรัทธา บัญญัติมา เป็นแก่นสาร
พบกับช่องธงชัย ไตรแก้ว กดไลค์กดแชร์
มีศีล ใจ เบิกบาน มีศีลใจ
ทาง YouTube
เบิกบา นกายสังขารก็สดใส
มามาวัดมาทำวัด
ดอกไม้นา
มาใส่บาตร ครับผม
นาพันธุ์ ดอกไม้ นานาพันธุ์หอมไม่นานก็โรยรา กลิ่นสิ้นพระสัมมา กลิ่นเสียง พระสัมมา หอมจากป่าเข้ายิ่งเมือง เป็นเรื่องอัศจรรย์
<laughs> เสร็จแล้วครับผม
เป็นเรื่องอัศจรรย์หอมอยู่นานสองพัน ปี หอมไป ได้ทุกที หอมไป ได้ทุกที ผู้ใดมีไม่ต้องตรง หอมทวนกระแสลม หอมทวนกระแสลมคนนิยมฮักมี ศีล เทวิน และอินพรหม เทวินและอินพรหมก็ชื่นชมโมทนา กษัตริย์ ราชินี กษัตริย์ ราชินีก็ย่อมมีประดา ใจ จนจากฟ้าสะใด จนจากฟ้าสะใด ไม่มีภัยนักมี สิ้น สาวกพระ มุนิน สาวกพระมุนิน อาศัยศีลถึงนิพพาน กลิ่นศีล หอมอยู่นาน กลิ่นศีลหอมอยู่นานปัจจุบันยังหอมมี ขอเชิญชนเมธี ขอเชิญจงเมตดีเอาของดีไปรักษา เป็นของพระ
นอน ฟัง
ศรัทธา
หลานลูกหลานแล้วก็ฟัง
เป็นของพระศรัทธา ไปรักษา
ว่าเด็กน้อยก็มาได้นอนมาถึง
ป ฏิบั ติ กำจั
ว่า
ดตัวตัณหา
นอนฟังมันนอน ว่าลูกหลานเราเห็นโลก
กำจัดตัวตัณหา
แม่ฟังแม่ฟัง
กายวาจาเป็นสุขี
ต้องมันมันหาเห็นมาเห็น
ขอ เอ่ ยเพียงเท่านี้
ข้างนอกเรื่องแบบ มาสบายใจข้างนอกสบายใจ
ขอเอ่ ยเพียงเท่านี้
ใจ
สวัสดี
หาชั่วโมง
ทุกท่านเอ่ยสวัสดีทุกท่าน
เจ้า
เถิด
ดีแล้วว่าตกเนาะดีแล้วดีแล้ว